เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ หอประชุม Schulhaus Obergoldbach โดยปีนี้สาธุชนผู้มีบุญทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น จำนวนกว่า สองร้อยยี่สิบ ท่าน ได้เดินทางมาร่วมงานบุญท่ามกลางหิมะแรกของปี ที่โปรยปรายลงมาอย่างสวยงาม โดยในภาคเช้าทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์จำนวน สิบหก รูป ที่ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนในครั้งนี้ ส่วนภาคบ่ายคณะประธานและสาธุชน ได้พร้อมใจกันอัญเชิญริ้วขบวนผ้าไตรกฐิน เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประธานกฐินปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรกิติวัฒน์ กัลยาณมิตรธนาภรณ์ พรสุขสว่าง และกัลยาณมิตรเปรมฤทัย พิจารณ์โสพล ซึ่งภายในพิธีกรรมทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติกับบรรยากาศงานบุญอันศักดิ์สิทธิ์ สงบ สง่างาม สมกับเป็นมหากาลทานแห่งปีของวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้ภายในงานทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายมุทิตาสักการะ พระมหาเถระ ยี่สิบ พรรษา สองรูป ด้วยความปิติในบุญด้วยกันทุกคน และในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตแก่สาธุชนผู้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยงานบุญในครั้งนี้มีคณะสงฆ์จากทั่วยุโรปมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนด้วยค่ะ